กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับผมผมนะ เอส โอ Gamer ที นะครับให้ผมก็จะมาเล่นมาครับ วี อี เอาชีวิตรอด อี พี ที่ห้ากันนะครับผม วันนี้ครับเราก็ได้มีแล้วนะครับรอบๆบ้าน นะครับผมสร้างเพื่ออะไร เวลาซอมบี้มาครับแล้วผมก็จะล่อซอมบี้นะครับให้มาในนี้นะครับแล้วมันก็จะตายอย่างอนาถนะครับ
แล้วมันก็เป็นที่ฟาร์มที่ดีด้วย
ใช่
พอ
เป็นที่ฟาร์มของของซอมบี้นะครับ
พอพอหมูมา
งั้นถ้าเกิด Enderman มาก็ดี
ใช่เออเลยโผล่มาด้วย
ใช่ได้ Ender Pearl
แต่บางครั้งมันไม่ drop นะเพราะมันจะ drop ยาก
แต่มันไม่ได้หรอกเนาะทำไมรู้ไหม Enderman มันโคตรฉลาด แบบฉลาดโคตรๆอะครับ
มัน warp ได้มัน warp ได้
ใช่
มันต้องมันต้องเอาไปยิงลูกติดใส่มันแล้วมันก็จะมันก็สามารถ warp ได้
แต่พี่ขอทำอีกแบบดีกว่า
นี่ย่อ
พี่ว่าพี่ทำผิดแบบ แบบที่พี่จะตั้งใจ โอ้ โอเค แบบนี้จากนั้นก็วางบล็อกอะไรก็ได้ไป
โอ้ยเออลั่น โอ้ยบ้า
เดี๋ยว โอเคจากนั้นก็วางเลย
เสียมือตัวเองมาก
ปุ๊บแบบนี้ นั้น โอเคนะครับ จะเป็นแบบนี้ ว้าย โอเค แล้วก็จะทำแบบอันนี้นะครับ แบบ easy easy หน่อย
โอ้ย
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าผมจะทำยังไง เอาขุดรัว ฟับโอเค เดี๋ยววางนี้ก่อน เดี๋ยววางทำไมวะ แอลก็จะทำแบบนี้ฟึบฟึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ ฟึบ โอเค ท่านผู้ชมพอจะรู้จังว่าผมจะทำยังไง จะทำแบบนี้นะครับ โอเค โอเค ก็ได้บ้านที่สมบูรณ์แบบโอ้โห บ้านนรกชัดๆ
โอ้ยขุดไม่ได้นี่ไง
อะไร
จะทำอันนี้ทำฟาร์ม
ทำไมพูดคุณไม่ได้
ฟาร์ม เราแต่ว่าเราต้องไปหาที่ในเราอีกอันหนึ่งมันจะเป็น
เพิ่มดีกว่า เออนี่
ขอขวดฟาร์ม
แบบนี้ก็
โอ้มันเหมือนลาวา
นี่ครับคือบ้านพวกเราเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย
อืมมันยากขนาดนี้เลยเหรอมัน
ใช่นี่คือบ้านแบบคนรวยคนรวย เนี่ยพอมาดูข้างใน โอ้โห คนรวยยังต้องขำ นี่มันบ้านคนจนสัสสัส สัสสัส อ้าวพี่พูดสัสสัส โอเค เดี๋ยวก็จะเอาวันนี้นะครับมาครับจากเมื่อกี้นะครับ เอาได้หกอัน ก็ยังดี กว่าไม่ได้สักอัน
เดียว
เอา
โอ้โหฟาร์มอย่างนี้มันเล็งมากเลย
แปด ได้สองอยู่ดี
โอ้ไม่เห็นจะทำฟาร์มอย่างนี้ดิฟาร์มนั่งฟาร์มเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ถือเนี่ยทำ
อะไร
ฟาร์มไหมมันจะเป็นมันจะเป็น โอ้โหโดนความร้อน
บ้านเราคือบ้านที่โคตรดี และหรูหรา ขนาดควายยังมองตาปิบๆว่าบ้านนี่มันคือบ้านอะไร
โดนเข้ามาโดนลวก
อ้าว ไปเล่นทำไมนะ
เนี่ยนี่ทำฟาร์มให้หน่อยมันจะเป็นฟาร์มแต่ว่าเราต้องไปหาอย่างใน Nether อีก
คือ
มันจะเป็นเป็นเป็นเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็น เออผักใน Nether อะไรทุกอย่างจะเป็นสีแดง แต่ว่าเราต้องไปหาในปราสาทแต่ เราต้องทำนี้ก่อน เมื่อกี้เหมือนอะไรดำน้ำลงมา
ถูกป่าไปไป
โอ้โหบ้าน บ้านนี้อลังการงานสร้าง
เออ อันนี้ไม่มีอะไรเลย ฮ่า
แต่ไม้
ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
มาทำฟาร์มตรงนี้กัน
ฟาร์มบ้าอะไรโคตรเล็ก
มันก็มันไม่พอ
งั้น เดี๋ยวพี่ตัดไม้ ดูก็ช่วยพี่ตัดดิ
นี่
ได้ไม้กี่อัน ไม้สิบแปดอัน
เฮ้ยก็จะมาวางหน้าบ้านทำไม โอ้ยไม่มือบ้า
ก็กดย่อดิ
มือบ้า มือบ้า
เอากดย่อแล้วไม่ได้ตีไม่ได้ โอเค อ่ะบ้านบ้าน เฮ้ยพอตอนกลางคืนมันก็จะเปล่งแสงออกมาครับ แสงออร่า โอเคครูมาเอารั้ว
อ่าฮะ
เร็วๆพี่
ทำเองแล้วไม่บอกว่ามันคุดไม่ได้อะไรก็ได้
พี่ขุดได้
มากด
เออ
อยู่ข้างหลังไม่ทำอะไร
ทำไมชอบตีพี่อ่ะ
เออก็ ถ้ามือมันลั่นเลย นี่
เดี๋ยวพี่ไปเอาถังน้ำกัน
มันไม่ต้องใช้น้ำมันไม่เห็นมันปลูกได้เลย
ฮะ
เนี่ยมันไม่ต้องใช้น้ำแต่มันปลูกได้เลย
ทำไม
ไม่รู้อะแต่ว่ามันปลูกได้เพราะตรงนั้น เออมันไม่เพิ่มมาแล้วไปดู ที่ เออ เต้คนไทย ไม่ได้มันไม่ต้องใช้อะไรมันไม่ต้องใช้น้ำ ผมก็สุดๆเลยแต่
พี่ทำน้ำ infinity ได้ไง
โอ้ no มันคือ
ทำไมบล็อกมันอันนั้นอะ
ลองตักมาดู
What's the mandate What's the mandate
เนื้อทำอะไร
โอเค เราน้ำมาอีกก่อน โอเคพวกเราคือ พวกเราคือไลอันชาวไร่ ไลอันคนนาชาวไร่
อ๋อ ได้ได้บล็อกแสงมาได้บล็อกแสงมาแล้วทำอะไรดี
ฮันนาง โอเคได้แล้วน้ำ infinity เรียบร้อยแล้วพอน้ำ infinity
ตักน้ำไม่ไม่ไม่จำกัด
ตักน้ำได้ไม่จำกัด ไม่จำกัดหรือไม่จำกัด เมื่อกี้พูดว่าไม่จำกัด
ทำให้
เดี๋ยว ทำไมของ
อะไร
ของเต็ม
ไม่ของเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอเคพี่ได้แล้ว ขอพี่ขอเก็บของก่อน ของเต็ม
มีของของไหม
วัสมันเดต
เฮ้ย
ของอะไรไม่จำเป็นเอาไป
มันของมันสามารถเข้าไปกันนี้ได้
ห่อนนางนางเอาสมันเดต โอเค ห่อนนางนางเอาวัสมันเดต
นี่มันคือหินอันเดิมมันที่มันอยู่บนโลกนี้
หนึ่งสอง
นี่หินแตกแล้วหินแตกไปแล้ว งั้นอันนี้ไม่จะทำเป็นนี้เลยใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่น้ำปลูกมันไม่ใช่อันจริงแบงค์ ไม่ใช่
ไม่มีจะใช้ข้าว
นี่ นี่คุณดูนี่
อะไร
มันคือบล็อกแตก
ทำไม
เนี่ยทำอะไร มันทำอะไร
อ่ะเอาเออกระถางอ่า
อะไร
พี่ทำ เป็นไร
ขุดไม่ได้
งั้นก็ควายต่อไป
เข้าจะตาย นั่นคือบล็อก
ห่อนนางนะสมันเดต โอเคน้ำ infinity ได้แล้ว โอเคพูดไปเออเอาข้าวไปไป เอาข้าว
อ่ะ
กี่อัน
สี่อัน
อย่าให้พี่เลยค่ะ แค่สี่อัน
ใช่ขุดยังไง
ทำไมภูขุดไม่ได้
ขุดไม่ได้มันตอนเช้ามาถึงปกติไม่ได้
มันแหลกเหรอ
ไม่รู้มันไม่ได้แบบแต่มัน
อุ้ยขุดรัว
ไม่ได้ ในนี้ก็ไม่มี ในนี้ก็ไม่มี
อะไร
ต้นไหนเออเออมันไม่มีโอ้
ม่อนนางนะ
มันได้ได้ไง
ขอเอาของที่ไม่จำเป็นไป
แต่คนไม่จำเป็น
ไม่ใช่ละ อยู่ดีๆคนคนไม่จำเป็นก็มา มาจากไหน
วิ่งหนีมือบ้า
อะไร
ทางนี้มันไม่สามารถไปต่อได้ แล้วไม่ไปมือบ้าสิ มือมันลั่นอีกแล้วโอ้
เต็ม
รู้สิมือมันลั่นอย่างนี้โอ้ยวางนั้นเลย รู้สึกจะฆ่าตัวตาย
ยา
รู้สองตัว เรามาลองทดสอบกัน วางบล็อกซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอวางอันนี้ก่อน ว้าเทป่ะ
เหมือนเทเนล
โอเคนะครับจากนั้น <laughs> เอาเอากับดักตัวเอง มันกับดักตัวเองชัดๆโอ้โห เร็วๆ
อะไรอะไร
พี่จะปรับแล้วนะ
ห้า สี่ สาม
พี่ยังไม่ <laughs> อะไร โอเคปรับแล้วปรับแล้ว แหลกแฮกเกอร์
แฮกเกอร์ทีวี ดอท คอม ไทยแลนด์
อย่าพูดไอ้นกหู
เฮ้ยเอ๊ะพี่นึกว่าเอ็นแมน
เอาแบตแบตจะหมด อ้าเผาตัวเอง
ช่วยด้วยเอ้ยเอ้ยโดนเลยโดนด้วย เย้ อ่า แบล็คแฮกเกอร์ทีวีเอ้ยเอ้ย
ตัวอะไรวะ
ตายเดินไม่ได้